สวัสดีครับ ชาตรีนาโนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำพริกที่อร่อยมากเลยนะครับนั่นก็คือน้ำพริกหนุ่มครับ สำหรับนะครับส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็จะมีพริกหนุ่มครับ หอมแดงแล้วก็กระเทียมครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะมาทำการนะครับคั่วพริกคั่วกระเทียม กันเลยนะครับ ผมก็จะใส่ พริก หนุ่มครับลงไปครับ ก็จะย่างนะครับ บนกระทะ ให้เขาสุกนะครับ จากนั้นนะครับเรา ก็จะนำเขาไปแกะนะครับเมื่อเขาสุกแล้วครับ เมื่อพริกของเรานะครับน่าจะได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ จะคั่วนะครับหอมแดงครับ แล้วก็กระเทียมต่อเลยนะครับ ให้สุกหอมนะครับ ในส่วนของหอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมเมื่อได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะไปแกะนะครับ พริกหยวกกันนะครับเนี่ยครับ ให้มันออกว่า เป็นใสๆนะครับ เมื่อเรานะครับทำการแกะพริกแกะกระเทียมแล้วก็หอมแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการตำกันเลยนะครับใส่หอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมลงไปครับ ตำนะครับ ค่อยๆตำครับโอ้ย เมื่อเรานะครับตำพริกนะครับกับกระเทียมได้ที่แล้วนะครับโอ้ยไม่ใช่เมื่อเราตำหอมแดงกับกระเทียมได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่พริกลงไปเลยครับ พริกนี่คือผ่านการแกะแล้วนะครับ แกะผิวของมันนะครับดำๆออกนะครับ ตำไปนะครับ เราก็จะทำการปรุงกันต่อเลยนะครับ เราก็จะใส่นะครับ ผงปรุงรสลงไปครับ ผงชูรสครับ เกลือครับ น้ำปลาครับ ตำครับ จากนั้นนะครับ เมื่อทุกอย่างนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็นะครับ จะทำการชิมกันนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบครับ อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ